Xston Cast Gameing ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นฟีฟ่านะไม่รู้เกมชื่ออะไรครับผมเล่นฟีฟ่าดีกว่านะครับนะก็มาอยู่กับคุณอ้ำนะซึ่งเล่นเกมทีมฟอร์เตนะแล้วก็จะมาเล่นเกมบอลกันต่อนะจะให้คุณอ้ำเลือกนะว่าผมจะเล่นทีมอะไรนะ นะครับนะ
บราซิลบราซิล
บราซิล ครับโอเคนะให้คุณเลือกเลยครับเดี๋ยวครับรอ สิบปีครับ แล้วก็ภาคหนึ่งในในบราซิลครับเลือก ไม่รู้จะมีป่ะนะครับบราซิลไหนวะ ไหนบราซิลเอาเชี่ยอ้าม
เนี่ยไม่รู้อ่ะคืออะไร อันนี้
นะครับบราซิลนะครับไหนครับ ทำประเด็นครับมันแหลกอยู่นะครับ ไม่รู้จะมีมีป่ะครับ
ไม่มีครับ
บราซิลไม่มีนะ
ไม่มีก็เอา
ไทยครับไทยแลนด์เบอร์รี่ครับ
เฮลี่เวอรี่
ไทยแลนด์ครับไทยแลนด์ของไทยแลนด์ ไทยแลนด์ก็ต้องเจอไทยแลนด์ครับ <laughs> งงงง ไทยไปแล้วครับก็ต้องเจอครับ สิ่งที่เหมือนไทยครับ แค่สีขาวข้างบนเนี่ยเออก็มาเริ่มกันเลยเนี่ยซึ่งแต่ภาคหนึ่งที่มันโคตรแหลกเลยครับนะ นะก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับซึ่งภาคหนึ่งเราก็แพ้ไปนะครับ ซึ่ง เขียนไมโครเป็นไม้เอกนะครับ นะ ก็ ขอบอกว่าผมอ่านหนังสือไม่ออกจะไปช่วยซับกันเยอะเลยนะครับ นิ่ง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  เหมือนภาพนี้มันไม่แหลกว่ะ เออแต่ว่าดีแล้วไม่แหลกนะครับ นะรอฉันรอเธออยู่กันต่อเลยครับ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใด
แปะแปะ
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรมาตอนนี้ไง หนึ่งสองสี่ห้าหกครับปลาฉลามขึ้นบกจิ้งจกยัดไส้ครับ ตอนนี้ออกตัวแล้วคุณเอ็กซ์โตนครับ เอ็กซ์โตนออกตัวแล้วตอนนี้ เขาออกตัวแล้วเอาเอาเชี่ยเอาครับเออเนี่ย นะครับคือ มาดิ มาดิเอ็กซ์โตนครับออกตัวไปแล้วตอนนี้เอ็กซ์โตนครับเขาจะเตะออกโกไหมเขาเตะออกโกไปแล้วเอาเอาชิบหายครับเอ็กซ์โตนครับเขาเตะขว้างถนนครับโอเคตอนนี้เอ็กซ์โตนเขาเตะไปแล้ว เตะไปแล้วใบเหลืองครับใบเหลือง ตอนนี้เอ็กซ์โตนนะเอ็กซ์โตนใบเหลืองครับใบเหลือง เอาแล้วเอ็กซ์โตนนะเข้าไปแล้ว ไม่เอาแล้วโอเคครับ มาเอ็กซ์โตนครับเอาไปเข้าคือเอาไปแล้วครับตอนนี้เอ็กซ์โตนครับไปแล้วตอนนี้ไทยไทยแลนด์ครับออกไปแล้วครับออกไปแล้ว ตอนนี้ครับเอ็กซ์โตนครับเอาเขาจะเตะเข้าโกตัวเองเหรอวะตอนนี้ครับเอ็กซ์โตนเขาเตะรัวมากครับโอ้โหเตะรัวชิบหายเลยนะครับก็เข้าไปแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ ลองเชียร์กันเอ้าไม่เข้าครับไม่เข้าครับ ก็ นะครับไทยแลนด์กับเอสโตนนะครับ ก็เอสโตนนะครับเอาเอาแล้วครับเอสโตนนะครับอ้าวเตะเข้าหัวทีมครับ เตะดีไซน์ เอสโตนครับเขาเตะไปแล้วเขาเตะไปแล้วใบเหลืองครับใบเหลืองใบเหลืองครับใบเหลือง ตอนนี้ครับเอ็กซ์โตนเข้าไปแล้วก็เอ็กซ์โตนนะครับ ซึ่งในในยกนี้นะก็ยังไม่มีใครได้บอลไปที่หนึ่งเลยนะก็เอ็กซ์โตนเขาหัวทิ่มนะครับ แล้วก็เลย แล้วก็มาต่อกันเลยนะพอดีผมไม่สบาย นะก็ยังอัดเกมได้อยู่นะ แล้วก็คือนะครับ แล้วก็ไปแล้วฟีฟ่าฟีฟ่าออนชัยนะเข้าไปแล้วครับ เอ็กซ์โตนเข้าไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ตั้งนานมึงได้หนึ่งต่อศูนย์นะโห ตอนนี้ครับเอ็กซ์โตนนะ no นะครับคือเอ็กซ์โตนได้ที่หนึ่งครับ นะครับก็ มันก็มีหนังเข้าอีกแล้วนะครับ
Hundreds of enemy bases.
พักเดียวทุกทีไม่มีหนังเข้าทุกที
Daring tactics. Then boom the beach.
ให้
They can't win without you. Lead them to victory.
หนังเข้าอีกแล้วนะครับ
Beach.
พอดีพักเดียวก็หนังเข้านะ
On your Android device.
พักพักยกที่ไรหนังเข้าทุกที นะครับก็ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่คนใดเธอจะมาเธอมาเมื่อไรเธอจะมาเธอก็มาต่อกันเลยนะ นะครับทีมมันอยู่โน่นนะก็ ก็เน็ตอยู่นะก็ค้างอยู่นะก็ต้องขอ นะครับมันจะเตะใส่โกตัวเองแล้วก็เอฟโตนก็ก็ เร็วเร็วเร็ว นะครับก็เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วนะ นะก็หลุดกันไปอีกครั้งนะก็เข้าไปก่อนนะครับ นะครับก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ